ดูที่ไหนมาเนี่ย
ไอ้บ้าตั้ง300-400 ล้านแล้วกูชอบ
กูยังไม่ได้ดูเลยอย่าเพิ่งจะ spoil ตอนนี้
เออแล้วดูก่อนแล้วเสือกมา spoil ลูกอีก
spoil อะไรแล้วกูฟังลูกกูเล่ามาอีกที
กูดูคู่แข่งกับทีหยดมาแล้ว
เรื่องอะไร
ไม่บอก
อ่ะไปอย่างนั้นก็แล้ว ฝากไว้ด้วยครับพระเอกศรรามเอกลาภพระเอกหุ่นงามรำสวย
ไอ้ลูกจอมไม่แผ่นดิน
อย่าด่าหัวหน้ากู
กับมันเป็นศัตรูกูอะ
มันเป็นหัวหน้ากู ปีนี้ศึกษาต่อปริญญาเอกนะครับท่าน
เป็นด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ อีกไม่กี่ปี แม่คนนี้มาถ่ายรูปด็อกเตอร์อีกแล้ว
มันก็ชอบมันก็เก็บภาพไว้
แม่บอกงานวันที่20ด้วยวันที่20
ชอบ
ประกาศไปตั้งแต่แกยังไม่ถึง
งานโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
ฝากไว้ด้วยครับ
ประทัดโจ๊กลิเก
จะได้พบกับศรรามน้ำเพชรน้องเต๋าน้องเบลน้องบาส ซื้อบัตรได้ที่เซเว่นทุกสาขางานจัดในวันที่ 20 เซ็นทรัลอยุธยา
เริ่ม4 กี่โมง
เริ่ม 4 โมงเย็น เลิก 4 โมง 15
เฮ้ยทำไมแสดงแป๊บเดียววะ
แอร์ที่ห้างเสีย
เรามีงานต่อที่ไหนวันนั้นน่ะ
วัดบางเคียนวิเชียรฉาย
เราไปเล่น2 งานเลย
นี่ถามนี่เขาคือเป็นผัวผู้จัดการ ถามคนอื่นมั่งก็ได้
เฮ้ยมึงพูดอะไรบ้างอะไรวะ
ง่วง
ไหนง่วง ไอ้พิธา
เราจะเล่นจนกว่าหอนาฬิกาจะหยุดเดินเวลาครับท่าน
มึงก็เอาปลั๊กออกสิ มึงฆ่ากูสิ ไอ้พิธา
กราบสวัสดีคุณแม่พิสมัย
ปล่อยกู
ไม่ได้มาครับอยู่วัดบางพลีใหญ่ดูนครอยู่
ละครยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่
อ๋อ
ดูไปเรื่อยๆ
ไอ้ชั่ว
ขอบพระคุณคุณแม่ ที่มาให้กำลังใจ
มึงเลวมากไอ้ชั่ว
แม่เลวมากชั่วไว้
เฮ้ย
กู
เฮ้ย
หายใครจะชอบกูเนี่ย
โป้ให้
และขยันหันมาตะควิด
ปล่อยกู
รักศรรามสงสารศรราม มีงานครั้งหนึ่งคราวใดอย่าลืมติดต่อ
ศรราม
วัฒนาอนันต์ เล่นคืนแรกไงศรรามติดงาน
อ๋อ
เดี๋ยวศรรามจะมาเหมาคืนต่อไป
เฮ้ยมึงปล่อยกูเหอะนะ
นะ
กูไม่ได้ฆ่าแม่มันน่ะ
รักศรรามสงสารศรรามอย่าลืมมาเปิดบินกับน้องบิ๊กครับ 250,000
เฮ้ยกูไม่ได้ท
แล้วแต่มึง
ำเชื่อมาไอ้พิธา
เอาเชือกไป
เฮ้ยอย่า ให้มันอย่าไอ้พิธาปล่อยปล่อยปล่อย